สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง motobikesolo ครับ ขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามและทักทายมาในคอมเมนต์นะครับ ฝากไว้สำหรับท่านที่ไหนเคยดูหรือท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เปิดมาเจอช่องนี้ อยากให้ใช้ปลายนิ้วของท่านสักนิดนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อ มาคลิปนี้จะพาท่านขึ้นยานแมชชีนลำเดิมนะครับ ย้อนกลับมาที่แดนซามูไรกันอีกครั้ง หลังจากออกไปเยือนค่ายยุโรปมาหลากหลายตอนและเรามาดูคลาสสิกไบค์สไตล์ ของแดนซามูไรนะครับ ค่ายส้อมเสียงยามาฮ่าอาจจะพูดได้ว่าเป็นรุ่นที่เกิดในยุคแรกๆของแบรนด์แดนซามูไร แบรนด์นี้ก็ได้นะครับ และหนึ่งในซีรีส์นี้เคยนำเข้ามาขายในแดนสยามประเทศด้วยนะ เมื่อครั้งยังไม่เกิดชื่อของสยามยามาฮ่านะครับ นั่นเข้ามาในยุคของอ่าที่ยังเป็นชื่อของสยามกลการนะครับ ก่อนที่ภายหลังจะมีสยามยามาฮ่าเกิดขึ้นในภายหลังนะครับ รุ่นหรือสายพันธุ์ที่จะพูดถึงในคลิปนี้เป็นรถคลาสสิกสไตล์ของยามาฮ่าคือสายพันธุ์ที่ชื่อ วาย ดี เอส ก็คงย้อนเรื่องราวการก่อเกิดสายพันธุ์นี้สักหน่อยนะครับ เมื่อเพื่อเพิ่มอรรถรสของเรื่องราวสายพันธุ์นี้นะ ก็เรียกว่าเป็นการการตามแกะรอยภาคสองของอาสายพันธุ์ วาย ดี เอส ก็อาจจะเป็นได้นะ ก่อนที่จะมีสายพันธุ์ที่ชื่อ วาย ดี เอส เนี่ยหากจะว่าไปแล้วสารตั้งต้นก่อนที่จะมาถึงสายพันธุ์ของรุ่น วาย ดี เอส นี่ครับ ก็คือรุ่น วาย เอ วัน ซึ่งเป็นรถเครื่องรุ่นแรกของยามาฮ่าที่ผลิตออกมาเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าห้าห้า และก็ส่งลงสู่สนามแข่งหลากหลายทั้งในประเทศญี่ปุ่น ในยุคสมัยนั้นก็สร้างชื่อเสียงให้ วาย เอ พอสมควรนะครับ ไม่พอสมควรมากในยุคนั้น วาย เอ นี่เป็นเครื่องสองจังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะ ต่อจากนั้นก็มีรหัส วาย ดี ออกมาอีกนะครับ ซึ่งก็ยามาฮ่าก็ส่งลงสนามแข่งเปิดสังเวียนรบในญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ หลายปีต่อมาก็มีหลากหลายรหัสนะครับ วาย เอ วัน วาย ดี วัน มั่งสำหรับชื่อที่ใช้ในการแข่งขันรวมทั้งมี วาย ดี เอ วาย ดี บี นะครับของเครือข่ายทีม วาย ดี Racer ในยุคสมัยนั้นนะ ยามาฮ่าเองก็ใช้ยุทธการรบบนสนามแข่งเนี่ยนะครับ มาเป็นกระแสสำหรับสร้างรถสายพันธุ์ใหม่ที่ออกมานะจนกระทั่งมี วาย ดี เอส วัน รุ่นแรกเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าห้าเก้า ทางยามาฮ่ามอเตอร์ก็ได้มีผลิตรถรุ่นนี้ออกมาขายเป็นเชิงพาณิชย์ ซึ่งเป็นการสืบ ดี เอ็น เอ มาจากรถแข่งในสนามรุ่นที่กล่าวมาทั้งสิ้นนะ โดยรุ่น รุ่นที่เปิดตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกสองจังหวะ เป็นเครื่องยนต์สองสูบ twin ภายใต้ชื่อสายพันธุ์รุ่นแรกคือ วาย ดี เอส วัน โดยตลาดเป้าหมายคือขายในญี่ปุ่น แล้วก็ส่งออกไปยังตลาดนอกประเทศญี่ปุ่นทั้งอเมริกายุโรปและภายหลังก็ตลาดในเอเชียด้วยนะครับยามาฮ่าเองเข้าไปเปิดตลาดในอเมริกาเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับหลังจากนั้นก็มีการส่งรุ่นนี้ออกไปขายด้วยนะสายพันธุ์ของ วาย ดี เอส หรือ วาย ดี เอส วัน เนี่ยจึงถือเป็นรถแบบสปอร์ตรุ่นแรกของยามาฮ่าในยุคโน้นก็ได้ โดยเป็นรถแบบสองสูบสองจังหวะนะครับปี หนึ่งเก้าห้าแปด ยามาฮ่าก็ได้เริ่มพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สองร้อยสิบซีซีคือบล็อกนี้ขึ้นมานะช่วงปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าห้าเก้า นั่นเองนะครับโดยอิงจากประสบการณ์ที่พวกเขามีกับรถแข่งตระกูลสายพันธุ์ของ วาย ดี Racer ที่ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามในตลาดของญี่ปุ่นนะตอนแรกก็ออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบ เอส ก่อนนะแต่ต่อมาภายหลังก็เปลี่ยนเป็น วาย ดี เอส วัน จึงถือว่าเป็น สารตั้งต้นแรกของสายพันธุ์ วาย ดี เอส นะครับของยามาฮ่านอกเหนือจากนี้จากการพัฒนา วาย ดี เอส วัน ให้เป็นรถสปอร์ตรุ่นใหม่แล้วก็ยังมีแผนที่ใช้รถรุ่นนี้เป็นรุ่นพื้นฐานสำหรับการแข่งขันนะทางเรียบและก็แบบ ทางวิบากด้วยนะครับเรียกว่ามาแทนสายพันธุ์ของ วาย ดี Racer ที่มีอยู่ก่อนที่ใช้ลงในสนามนะก็ วาย ดี เอส วัน ก็ถือว่าเป็นรถสไตล์สปอร์ตคลาสสิกที่ดูดีมีสไตล์เหมือนกันในยุคสมัยโน้นนะนะทั้งเรื่องของพละกำลังความง่ายในการขับขี่บนท้องถนนจากนั้นในปี หนึ่งเก้าหกสอง ก็อัปเกรดมาเป็น วาย ดี เอส สอง หรือ วาย ดี เอส ทู นะซึ่งก็ยังมีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกันรุ่นนี้ก็ยังใช้พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวกันแต่มีการปรับปรุงเครื่องยนต์โดยเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีกสามแรงม้านะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่แบบรถสปอร์ตซึ่งได้นำมีการพัฒนาระบบดรัมเบรกแบบใหม่ป้องกันฝุ่นและก็น้ำได้นะครับ วาย ดี เอส สอง นี่ก็มีเวอร์ชั่นที่ขายเฉพาะนะครับสำหรับ คนที่จะซื้อไปแข่งขันแยกต่างหากตอนนั้นนะแล้วก็มีรุ่น โมเดลพิเศษที่สำหรับการแข่งขันแล้วก็ที่ขายในเชิงพาณิชย์ก็ใช้ในชื่อ วาย ดี เอส สอง หรือ วาย ดี เอส ทู นี่นะเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับพอปี หนึ่งเก้า หกหก หกห้าหกหก ก็มี วาย ดี เอส สาม พัฒนาต่อมานะครับมีการเพิ่มแรงม้าขึ้นมีการนำเอาระบบ ยามาฮ่า Autolube มาใช้แบบเต็มระบบนะรุ่นเก่าก่อนนะ วาย ดี เอส วัน นั้นยังเป็นแบบผสม Autolube ลงในถังน้ำมันนะครับแต่พอมาเป็น วาย ดี เอส สาม นี่เป็น Autolube แล้วนะของ ยามาฮ่า เรียกว่า Autolube นะครับก็นำมาใช้กับ รถสปอร์ต วาย ดี เอส ทรี หรือ วาย ดี เอส สาม ที่เป็นครั้งแรกนะครับรถรุ่นนี้ก็ทำให้รถรุ่นนี้ก็พละกำลังก็ดีขึ้นโดยมีแรงม้าสูงขึ้นอีกอีกนะครับรูปร่างก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยสีสันก็เปลี่ยนไปนะนอกจากนี้พอในปีปลายปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าหกหก นะ วาย ดี เอส สาม หรือ วาย ดี เอส ทรี เนี่ยก็มีการเพิ่ม เวอร์ชั่นพิเศษเป็น วาย ดี เอส สาม ซี นะครับ เป็นรถของสไตล์ Scrambler หรือชื่ออีกหนึ่งก็คือ Big Bear Scrambler นะครับ ปีหนึ่งก็ Big Bear นี่ก็ได้จากมาที่ยามาฮ่าส่งเข้าไปขายในอเมริกา แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันที่ Big Bear Race นะครับ ก็ตั้งชื่อนี้ว่า Big Bear คล้ายๆรถของยามาฮ่ารุ่นหนึ่งใน Elsinore ครับ ที่แข่งใน Elsinore เป็นรถสายพันธุ์วิบากของ Honda ยุคนั้นนะก็มี Elsinore ส่วนยามาฮ่าก็มี Big Bear Scrambler นะครับ ที่ตั้งชื่อตามสนามแข่งสถานที่แข่งให้กับรุ่น วาย ดี เอส สาม ซี ก็เลยเป็นรถ Scrambler ที่ได้รับความนิยมพอสมควรในตลาดของอเมริกาและก็ยุโรป เพราะว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะที่สูงเครื่องยนต์ก็วางสูงขึ้นพร้อมจะลุยในทางแบบออฟโรดได้และกระแสของออฟโรดในสมัยนั้นในอเมริกาเองก็ได้รับความนิยมกันที่หลากหลายนะครับยามาฮ่าก็มีการพัฒนารถรุ่นนี้จะเห็นว่าท่อไอเสียที่เปลี่ยนไปเป็นท่อไอเสียแบบยกสูงนะครับ ตัวเครื่องก็วางสูงจากพื้นนะครับ วาย ดี เอส สาม ซี เนี่ยเรียกอีกอย่างก็คือ วาย ดี เอส สาม ซี Big Bear Scrambler ก็ได้นะครับ ในอเมริกาก็เรียกชื่อนี้นะครับ แฮนด์ยกสูงขึ้น เครื่องยนต์วางสูงขึ้น ท่อไอเสียยกสูงนะครับ มีแผ่นกันลื่นพิเศษ ติดที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับและระบบจ่ายน้ำมันก็ใช้ยามาลุกเครื่องยนต์บล็อกเดียวของสายพันธุ์ วาย ดี เอส วัน นี่มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ให้มีสมรรถนะที่เข้มข้นขึ้นว่างั้นเถอะครับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มสายพันธุ์สปอร์ตรุ่นแรกของยามาฮ่าก็ได้นะครับที่ผลิตมาขายในเชิงพาณิชย์แล้วก็ทำลงสู่สนามแข่งในญี่ปุ่นแล้วก็ยามาฮ่าโดยเฉพาะ วาย ดี วัน รุ่นแรกแล้วก็ วาย ดี รุ่นแรก วาย เอ พวกนั้นนะครับที่เกิดมาก่อนก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้สายพันธุ์นี้ของยามาฮ่าก็ได้รับความนิยมหลังจากออกซีรีส์พวกนี้มานะครับโอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกร็ดบางเสี้ยวสำหรับมาสายพันธุ์ วาย ดี เอส วัน วาย ดี เอส ทู วาย ดี เอส ทรี แล้วก็ วาย ดี เอส ทรี ซี นะครับของยามาฮ่าเป็นรถสปอร์ตสายพันธุ์ยุคแรกๆแล้วก็มีรุ่นที่เขาส่งมาขายในบ้านเราด้วยผมเข้าใจว่าคงเป็น วาย ดี เอส วัน หรือ วาย ดี เอส ทู ที่เข้ามาขายนะก็ดูจากใบปลิวที่ผมใช้ประกอบในยุคสมัยหนึ่งนะมีบริษัทถ่านไฟฉายก็เอาไปซื้อไปเป็นของแจกของรางวัลเป็นอภินันทนาการให้กับลูกค้าถ่านไฟฉายนะเป็นแฟนถ่านไฟฉายยี่ห้อเลโอแวกในยุคสมัยโน้นน่ะนะส่วน รุ่นที่เข้ามาขายในบ้านเรายามาฮ่าก็ในสนามสยามกลการในยุคเก่าก่อนก็มีหลากหลายรุ่นนะครับโอเคถ้าชอบเรื่องราวสไตล์นี้รถราวเก่าๆเรื่องราวเก่าๆรวมทั้งเรื่องราวของรถใหม่เก่านะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับรถใหญ่รถเล็กผมจะสลับสับเปลี่ยนกันไปขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจนะครับมีอะไรก็ชี้แนะทักทายกันมาในช่องคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อโอเคขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดปีใหม่นะครับสองห้าหกแปดที่จะถึงนี้นะครับอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ผมโพสต์คลิปนี้แล้วนะครับขี่รถเครื่องขี่ลาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความปลอดภัยทุกแห่งหนนะครับแล้วก็มีความสุขในทุกการขับขี่กันละกันนะครับโอเคสวัสดีครับผม